หลังจากที่มีการเลือกตั้งไปแล้วว่าจะมีประเด็นอะไรนโยบายของว่าที่ประธานาธิบดีคนใหม่จะเป็นอย่างไรนะครับ รวมทั้งการ เสนอชื่อโผคณะทำงานชุดใหม่ด้วยนะครับ
ค่ะก็มีรายชื่อหนึ่งที่น่าสนใจออกมานะคะและเกี่ยวเนื่องกับนโยบายสำคัญของทรัมป์ด้วยค่ะโดยโดนัลด์ทรัมป์นั้นผู้ชนะเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐได้เสนอชื่อโทมัสโฮแมนให้ทำหน้าที่ผู้คุมชายแดนคนใหม่นะคะตามที่เขารับปากเอาไว้ว่าจะขับผู้เข้าเมืองผิดกฎหมายหลายล้านคนออกจากประเทศนะคะทรัมป์ระบุในสื่อ Truth Social เมื่อวันอาทิตย์ค่ะว่าโฮแมนอดีตรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองและศุลกากรสหรัฐหรือ ไอซ์ ในวัย หกสิบสอง ปี จะทำหน้าที่ดูแลพรมแดนสหรัฐทั้งภาคใต้ติดกับเม็กซิโกและภาคเหนือติดกับแคนาดา โดยเชื่อว่าโฮแมนจะทำหน้าที่นี้ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะการแต่งตั้งโฮแมนเป็นผู้คุมชายแดนคนใหม่นั้นไม่จำเป็นต้องผ่านการรับรองของวุฒิสภาสหรัฐนะคะ โดยเขาเคยเป็นทั้งตำรวจและเจ้าหน้าที่ตระเวนชายแดน ก่อนจะกลายเป็นนักวิเคราะห์เรื่องผู้อพยพเข้าเมืองของสถานีข่าว Fox News นอกจากนี้ทรัมป์จะยังแต่งตั้งสตีเฟนมิลเลอร์ผู้มีแนวทางแข็งกร้าวด้านนโยบายคนเข้าเมืองให้นั่งตำแหน่งรองหัวหน้าคณะทำงานของทำเนียบขาวดูแลนโยบายและสื่อมวลชนนะคะในวันจันทร์ทรัมป์เปิดเผยผู้ที่จะดำรงตำแหน่งทูตสหรัฐประจำสหประชาชาติคนใหม่ด้วยนะคะก็คือสสเอลิส สเตฟานิกสังกัดพรรครีพับลิกันจากรัฐนิวยอร์กนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในนักการเมืองที่เปลี่ยนจากแนวทางสายกลางมาเป็นผู้สนับสนุนทรัมป์ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ในช่วงหาเสียงเลือกตั้งทรัมป์รับปากกับบรรดาผู้สนับสนุนว่าจะส่งตัวผู้อพยพเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายซึ่งมีจำนวนมากกว่า สิบเอ็ด ล้านคนกลับประเทศของพวกเขาทรัมป์กล่าวว่าเราจะปิดพรมแดนของเราและกล่าวหาว่าประเทศอื่นๆต่างส่งนักโทษและผู้ป่วยทางจิตให้เดินทางมายังอเมริกานำไปสู่ปัญหาอาชญากรรมมากมายในประเทศอย่างไรก็ตามข้อมูลสถิติของรัฐบาลกลางสหรัฐชี้ว่าตัวเลขอาชญากรรมที่ทรัมป์อ้างว่าพุ่งสูงขึ้นนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจริงแต่อย่างใดนะคะเมื่อวันอาทิตย์สสจิมจอร์แดนจากรัฐโอไฮโอหนึ่งในที่ปรึกษาของทรัมป์ กล่าวกับสำนักข่าว ซี เอ็น เอ็น ว่ามาตรการส่งตัวผู้อพยพกลับประเทศนั้นจะเริ่มต้นที่ผู้เข้าเมืองผิดกฎหมาย หนึ่งล้านสามแสนคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาว่ากระทำความผิดและมีกำหนดการขึ้นศาลหรือถูกปฏิเสธสถานะลี้ภัยในอเมริกาค่ะโดยขณะนี้อยู่ภายใต้การจับกุมของเจ้าหน้าที่กระทรวงความมั่นคงมาตุภูมิและตำรวจท้องถิ่นอยู่ เจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองหลายคนกล่าวกับรัฐสภาสหรัฐเมื่อสองเดือนก่อนว่ามีผู้อพยพมากกว่า หนึ่งหมื่นสามพัน คนที่กระทำความผิดในสหรัฐหรือในต่างประเทศและเวลานี้อาศัยอยู่ในอเมริกาโดยไม่ได้ถูกจับกุมหรือถูกดำเนินคดีค่ะสำหรับกรณีของผู้อพยพเข้าเมืองอย่างผิดกฎหมายพร้อมกับพ่อแม่ตั้งแต่ยังเด็กหรือเหล่า Dreamers ที่มีจำนวน สามล้านหกแสน คนนั้นสสจได้กล่าวว่าเป็นเรื่องที่ต้องจัดการทีหลังนะคะว่าจะส่งตัวพวกเขากลับประเทศที่พวกเขาจากมาด้วยหรือไม่ทั้งนี้ในการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสมัยแรกทรัมป์รับปากว่าจะสร้างกำแพงกั้นชายแดนสหรัฐเม็กซิโก และบังคับให้รัฐบาลเม็กซิโกจ่ายค่าก่อสร้างกำแพงนั้น ซึ่งขณะนี้กำแพงบางส่วนถูกสร้างขึ้นแล้วโดยเม็กซิโกไม่ได้เป็นผู้จ่ายเงินค่ะนอกจากนี้ทรัมป์ยังพยายามส่งตัวผู้อพยพหลายล้านคนกลับประเทศ แต่ประสบกับความล้มเหลวนะคะ เนื่องจากไม่มีงบประมาณ และต้องเผชิญกับการท้าทายทางกฎหมายจากบรรดาผู้สนับสนุนผู้อพยพและ Dreamers เหล่านั้น รวมทั้งการถูกวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับวิธีการที่นำมาใช้ในการจัดการกับผู้อพยพเข้าเมืองนะคะ อย่างเช่นการพรากเด็กๆออกจากผู้ปกครองของพวกเขาค่ะ คุณทรงพจน์